ประหยัด สะดวก รวดเร็ว เสมอภาค และเที่ยงธรรม ท่านกำลังอยู่ในรายการศาลแรงงานกลางวันนี้
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ COJ Podcast กองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลยุติธรรมกลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งในรายการศาลแรงงานกลางวันนี้กระผมนายศุภมิตรโอมากรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับท่านวิโรจน์ ตุลาพันธ์ท่านอธิบดีผู้พิพากษาศาลแรงงานกลางยังอยู่กับรายการนะครับเพื่อจะได้มาไขข้อคำถามและข้อสงสัยอันเป็นปัญหาเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานที่ทางท่านผู้ฟังส่งเข้ามาทางยังรายการนะครับสวัสดีครับท่านวิโรจน์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขออนุญาตเริ่มที่คำถามแรกเลยนะครับ ในกรณีลาออกจากงาน เงินเดือนเดือนสุดท้ายที่ทำงานไม่เต็มเดือน นายจ้างมีสิทธิ์หักเงินเดือนลูกจ้างหรือไม่ครับ
อ๋อ อันนี้หักเงินเดือนนะฮะ
เป็นเรื่องหักเงินเดือนครับท่านครับ
ก็ ครับ ทีนี้คำถามเนี่ยก็ ไม่ทราบว่าหักไปเพื่ออะไรนะฮะ ทีนี้เรา ไม่ยังไม่ค่อยชัดว่าเอ๊ะนายจ้างหักค่าอะไรนะฮะ
แล้วเขาจะหักได้ไหมครับท่าน
ครับทีนี้มาดูว่าความจริงก็นายจ้างก็หักได้นะหักได้กฎหมายก็ให้สิทธิ์ไว้เหมือนกันนะที่นายจ้างจะหักได้
อืมครับ ครับ
แต่เรื่องนี้ก็กฎหมายก็ค่อนข้างจะคุ้มครองไว้เคร่งครัดนะฮะก็คุ้มครองคนทำงานเนี่ยคุ้มครองลูกจ้างไว้นะฮะว่าการที่นายจ้างจะมาหักค่าจ้างเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะหักได้ตามอำเภอใจ นะ
ครับ
การจะหักค่าจ้างของลูกจ้างเขาเนี่ยนายจ้างต้องปฏิบัติตามกฎหมายนะฮะอันนี้มีกฎหมายบัญญัติคุ้มครองไว้ในพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพ.ศ. 2541เนี่ยในมาตรา 76เนี่ยก็บัญญัติว่า ห้ามมิให้นายจ้างหักค่าจ้าง นอกจากค่าจ้างแล้วยังมีค่าล่วงเวลา ค่าทำงานในวันหยุด ค่าล่วงเวลาในวันหยุด เนี่ยอันนี้หักไม่ได้นะห้ามไว้ก่อนเลยบัญญัติห้ามไม่ให้หัก
ครับ
แต่ก็มีข้อยกเว้น ที่จะให้นายจ้างหักได้
ครับ
ถ้าเข้ากรณีข้อยกเว้น5กรณีบัญญัติไว้5กรณี ก็นายจ้างสามารถหักได้เพราะฉะนั้นตามคำถามของท่านผู้ฟังนะที่ถามมาเนี่ยว่า จะมีสิทธิ์หักเงินเดือนไหมเนี่ยเงินเดือนก็ถือเป็นค่าจ้างนะฮะ
ครับ
ก็ ถ้านายจ้างเขาหัก ตามที่กฎหมายระบุไว้5กรณีเนี่ยนายจ้างก็มีสิทธิ์จะหัก แต่ถ้าไม่ใช่5กรณีที่ผมจะกล่าวต่อไปนี้นะ
ครับ
นายจ้างหักไม่ได้นะครับ
อยากทราบแล้วครับท่านว่า5กรณีที่นายจ้างหักได้เนี่ยมันเป็นเงินอะไรบ้างครับ
ครับ ครับ กรณีแรกเลยก็คือ หักไปเพื่อชำระภาษีเงินได้
ภาษีเงินได้ครับ
อันนี้ก็ต้องเป็นตามกฎหมายอยู่แล้วมีรายได้ก็ต้องหักภาษีเงินได้
ครับ
นะฮะหรือหัก ชำระเงินอื่นตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ถ้ามีกฎหมายบัญญัติว่าให้หักเงิน เงินเดือนของลูกจ้างเพื่อไปชำระตามกฎหมายเนี่ยอันนี้นายจ้างก็หักไปชำระได้นะฮะ
ครับ ก็คือเป็นเงินตามที่กฎหมายกำหนดว่าให้หักได้ครับ
อันแรกเลยคือภาษีเนี่ยทุกคนต้อง
ต้องอยู่แล้วต้องเสียภาษีให้กับรัฐครับ
เสียถ้าถึงเกณฑ์กำหนดนะฮะคราวนี้ถึงเกณฑ์ถึงหรือไม่ถึงเกณฑ์เนี่ยพอท่านมีรายได้เนี่ยนายจ้างก็จะหักส่งไปก่อน ถ้าท่านคำนวณแล้วท่านไม่ต้องเสียภาษีท่านก็ไปขอคืน
อืมครับ
ท่านก็ไปขอคืนเพราะว่าบางทีเนี่ยคนเสียภาษีเนี่ยก็จะมีค่าลดหย่อนค่าอะไรต่างๆเช่นท่านไปบริจาคอะไรเงี้ยท่านก็มีสิทธิ์หักลดหย่อนเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยนะ
ครับ
พอถึงปีท่านอาจจะไม่ถึงจำนวนที่ต้องเสียภาษีก็ได้เพราะนั้นที่เขาหักไว้เนี่ยท่านก็ไปขอคืนจากกรมสรรพากรอีกทีหนึ่งแต่ว่านายจ้างเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์เขาไม่ใช่มีสิทธิ์เขาต้องหักเลยเป็นหน้าที่ที่ต้องหักส่งภาษีไปก่อนนะ
อืม ครับ
อีกกรณีหนึ่งนะฮะในกรณีที่ ถ้าเกิดลูกจ้าง ท่านนั้นเนี่ยลูกจ้างท่านนั้นเนี่ยไปเป็นสมาชิก สหภาพแรงงาน
อืม
สหภาพแรงงานก็จะมีข้อบังคับว่าท่านก็ต้องเสียค่าบำรุงใช่ไหมฮะอย่างเนี้ยกฎหมายก็บอกว่า
อืมครับ
ให้ หักไปชำระค่าบำรุงสหภาพแรงงานตามข้อบังคับของสหภาพได้
ครับก็เป็นข้อยกเว้นอีกข้อหนึ่งนะครับที่นายจ้างหักได้เหมือนกันครับ
อีกข้อหนึ่งนะฮะ กับอีกกรณีหนึ่งก็คือ ถ้าท่านไป ถ้าที่ทำงานของท่านมีสหกรณ์ ออมทรัพย์
ครับ
หรือว่าสหกรณ์อย่างอื่นที่มีลักษณะเดียวกันกับสหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ก็พวกนี้ก็จะมีเงินที่จะต้องส่ง เป็นรายเดือน หรือท่านอาจจะไปกู้ยืมมาแล้วก็ต้องส่งหักใช้หนี้เขาเนี่ย
ครับท่าน
นะกฎหมายก็จะเขียนบอกว่า ชำระหนี้สินสหกรณ์
อื
ออมทรัพย์นะหรือสหกรณ์อื่นที่มีลักษณะเดียวกับสหกรณ์ออมทรัพย์นะ
ม
เนี่ยอย่างเนี้ย ก็หักได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยกรณีนี้เนี่ยก็ จะต้องได้รับความยินยอมล่วงหน้าจากลูกจ้างก่อนด้วย
อ๋อ มีเรื่องความยินยอมของลูกจ้างเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
ใช่ใช่ฮะแต่ลักษณะนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วสหกรณ์เนี่ยเวลา ถ้าลูกจ้างไปกู้เงินเนี่ยเขาก็จะให้เซ็นหนังสือยินยอมไปเลยว่าให้
นายจ้างมีสิทธิ์หักได้ครับ
ยินยอมให้นายจ้างหักค่าจ้างเพื่อชำระหนี้สหกรณ์ได้นะฮะ
ครับ
ก็ถ้าเป็นกรณีอย่างนี้เนี่ย ก็ นายจ้างก็หักได้นะกับอีกกรณีหนึ่งก็คือว่ามันอาจจะมีหนี้อย่างอื่นที่เป็นไปเพื่อสวัสดิการที่เป็นประโยชน์แก่ลูกจ้างฝ่ายเดียวอย่างเนี้ยที่ลูกจ้างมี หนี้ที่ต้องเกี่ยวกับสวัสดิการอะไรเนี่ยแล้วก็ เป็นหนี้อยู่อะไรเงี้ยนะกับสหกรณ์ก็ เขาก็แจ้งมาที่นายจ้างว่าเนี่ยลูกจ้างยินยอมให้หักไว้นะ
ครับ ครับ
อย่างเนี้ยนายจ้างก็จะหักส่งไปชำระหนี้ได้
ก็เป็นหนี้เพื่อสวัสดิการนะครับของลูกจ้างนะครับ
ครับ ครับฮะ
ครับ
กับอีกกรณีหนึ่งก็คือว่า ลูกจ้างบางตำแหน่งเนี่ยลูกจ้างบางตำแหน่งนะฮะ ที่มีหน้าที่เกี่ยวกับการเงินหรือดูแลทรัพย์สินของนายจ้างเนี่ย
ครับท่าน
เวลาเข้าทำงานเนี่ยนายจ้างเขาจะมีสิทธิ์เรียกเขาเรียก เงินประกัน
อืม
นะ พวกนี้ลูกจ้างบางตำแหน่งเนี่ยก็จะต้องวางเงินประกัน
ครับ คือจะเป็นตำแหน่งที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองอย่างนี้หรือเปล่าครับท่านอ๋อครับ
นะวางเงินประกัน กับ ครับครับฮะหรือว่ามีหน้าที่ดูแลทรัพย์สินของนายจ้างอะไรอย่างเนี้ยฮะ
อืมครับ
ก็นายจ้างก็บอกว่า ก่อนทำงานก็จะต้องวางเงินประกัน นะเพื่อประกันความเสียหาย
ครับ
นะกรณีอย่างนี้เนี่ยก็ ถ้าเกิดลูกจ้างนั้นไปทำความเสียหายเขาก็จะไปหักจากเงินประกันที่วางไว้
ครับ ประกันอา ครับ
ทีนี้พอหักจากเงินประกันปั๊บเงินประกันมันก็น้อยลงไป
ครับ
ถูกไหมสมมติวางไว้ 3,000 บาท นะ หักไปทำความเสียหายเขา500เขาก็หักจากเงินประกันไป500
เงินประกันเหลือ2,500 อา
เหลือ 2,500อย่างเนี้ยแต่ว่าตามระเบียบแล้วก็ตามข้อตกลงแล้วก็ตามกฎหมายว่าเราสมมุติว่าต้องวางได้ 3,000 บาทอย่างเนี้ยนายจ้างก็จะมีสิทธิ์เรียกให้ ลูกจ้าง วางเงินประกันเพิ่ม
อืม
ถ้าไม่วางเพิ่ม ถามว่านายจ้างหักเงินเดือนได้ไหม ทีนี้ นายจ้างจะหักเอาไปวางเงินประกันได้เนี่ย ก็ต้องให้ลูกจ้างยินยอมก่อน
เหมือนกันใช้หลักความยินยอมของลูกจ้างครับ
เหมือนก่อนหลักความยินยอมเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่ลูกจ้างก็จะยินยอมไว้ตั้งแต่เข้าทำงานแล้ว ก็จะเซ็นไว้แล้วว่ายินยอมวางเงินประกัน
อ๋อ ครับ
เพื่อประกันความเสียหายตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด
ก็อันนี้ก็จะเป็นอีกข้อยกเว้นหนึ่งที่นายจ้างสามารถหักได้นะครับ
ครับ ให้ข้ออีกหนึ่ง ครับ ครับ
เมื่อลูกจ้างเองเนี่ยคือเหมือนได้ทำความเสียหายให้แก่กับทางนายจ้าง นะครับ
แล้วก็นายจ้างก็หักเงินประกันที่วางไว้ก็อาจจะลดน้อยถอยลงอย่างเงี้ย
ครับ
นายจ้างก็เรียกเพิ่มให้มันครบตามจำนวนได้
เรียกเพิ่มได้อีกด้วยอาครับ
แต่ทีนี้ทั้งนั้นเนี่ยไอ้การที่จะหัก ชดใช้ค่าเสียหาย ได้เนี่ยนะฮะมันก็ต้องเกิดขึ้นจากการกระทำที่ว่าลูกจ้างกระทำโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง
ต้องอย่างร้ายแรงด้วยใช่ไหมครับ
นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องไปดูกันว่านายจ้างมีสิทธิ์หักหรือไม่มีสิทธิ์หักนะ
อืมครับ
อีกกรณีหนึ่งนะฮะอีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีที่จะหักได้ก็คือ กรณีเงินสะสมนะเป็นกรณี สุดท้ายที่กฎหมายบัญญัติไว้เนี่ยก็คือกรณีเงินสะสมตามข้อตกลงเกี่ยวกับกองทุน เงินสะสมนะคือถ้าลูกจ้างไปเป็นสมัครเป็นสมาชิกของกองทุนเงินสะสมอะไรเนี่ยนะ
ครับ
ก็ นายจ้างเขาก็จะมีสิทธิ์หักเอาเงินเดือนเนี่ยเข้ากองทุนได้เลย
อื
นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะที่กล่าวมาทั้ง5กรณีเนี่ยนะฮะ
มครับ ครับ
ก็คือกรณีที่ตั้งแต่กรณีที่2 3 4 5นะคือกรณีค่าบำรุงสหภาพกรณีสหกรณ์ออมทรัพย์กรณีเงินประกันแล้วก็กรณีเงินสะสมเนี่ยนะฮะ ในแต่ละกรณีเนี่ยนะกฎหมายก็บอกว่าห้ามไม่ให้หักเกิน10%หักเกิน10%นะฮะ แล้วก็จะหักรวมกันได้ไม่เกิน1ใน5ของเงินที่ลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับ กฎหมายคุ้มครองลูกจ้างไว้
ครับ
จะหักเยอะก็ไม่ได้นะ คือมันมีหลายกรณี
<chuckles>
คือกรณีที่2 3 4 5มีทั้งหมด4กรณี สมมุติลูกจ้างเนี่ยโอ้เป็นสมาชิกสหภาพด้วย
ครับ
นะก็ต้องหักเงินบำรุง บำรุงสหภาพนะเป็นหนี้สหกรณ์ด้วย นะก็ต้องส่งหักส่งหนี้สหกรณ์อะไรเงี้ยเป็นสมาชิกกองทุนเงินสะสมด้วย
ก็ต้องหักด้วยใช่ครับ
ก็ต้องหักด้วยเนี่ยกรณีนี้เนี่ยโอ้โหหักทั้ง3รายการแล้วเนี่ยกฎหมายก็บอกว่า ห้ามไม่ให้หักเกิน10%แล้วก็ในแต่ละรายการนะ แต่ละรายการเนี่ยไม่เกิน 10%
ในแต่ละรายการไม่เกินร้อยละ10
แล้วกรณีนี้ที่ตะกี้บอกว่าสมมุติว่า3รายการเนี่ย
ครับ
กฎหมายก็คุ้มครองเองว่า ถ้ามุติต้องหัก3รายการ ก็จะหักรวมกันได้ไม่เกิน1ใน5ของเงินที่ลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับ
อืม
ก็เพื่อที่ว่าคุ้มครองลูกจ้างว่าหักแล้วท่านยังมีเงิน ที่จะไปเหลือใช้ในชีวิตประจำวันนะ
อย่าง เออ ไม่ใช่ว่ามีสิทธิ์นายจ้างหักได้หักหมดเลยอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ
หักหมดเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันก็มีข้อยกเว้นนะ
ครับท่าน
ว่า บางทีลูกจ้างบอกว่า เอาน่ะกู้สหกรณ์มาเนี่ยนะส่งเยอะหน่อยก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันจำเป็นอาจจะเอาไปซื้อบ้านหรืออาจจะไปลงทุนอะไรเงี้ยนะมันก็จะมีรายได้กลับคืนมาเนี่ยแต่ลูกจ้างก็บอกเอ้ายินยอมเลยถึงแม้จะเกิน1ใน5
ครับ
เกิน1ใน5เพราะว่าสหกรณ์บอกว่าถ้าท่านกู้เยอะท่านต้องส่งเยอะนะแต่ถ้าท่านจะเอาตามกฎหมายว่าหักได้น้อยเนี่ยท่านก็กู้ได้น้อยเนี่ยอย่างเงี้ยลูกจ้างก็
ยินยอมยินยอมได้เหมือนกัน
ยินยอมว่าให้หักเกิน1ใน5ได้
อื
อย่างเนี้ยก็
ม
ลูกจ้างก็เซ็นหนังสือยินยอมไว้อย่างเนี้ยก็นายจ้างก็มีสิทธิ์หักได้เกินที่กฎหมายเขากำหนด
ครับ ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยลูกจ้างต้อง ยินยอม นะยินยอมให้หักยินยอมให้หัก
โอ้แน่นอนที่สุดหลักสำคัญคือต้องให้ความลูกจ้างเองต้องให้ความยินยอม
ต้องให้ความยินยอมไว้เพราะว่าถ้าหักเกินกฎหมายลูกจ้างต้องยินยอม
ได้ครับ ท่านครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะสรุปอย่างนี้ได้ไหมครับท่านครับ หาก ไม่ได้เป็นการหักค่าจ้างเนี่ยตามกรณีมาตรา76ของพรบคุ้มครองแรงงานแล้วเนี่ยนายจ้างเนี่ยไม่มีสิทธิ์หักค่าจ้างได้เลย
ถูกนะฮะไม่มีสิทธิ์หักนะฮะเพราะฉะนั้นตามคำถามเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่านายจ้างเขาหักไปทำอะไร
ได้เลยใช่ไหมครับอืมครับ ครับครับ
ถ้าไม่ใช่เป็นหักใน5กรณีนี้เนี่ย
หักไม่ได
หักไม่ได้หักไม่ได้ครับ
้ ครับ ท่านครับวันนี้เวลาก็หมดลงอีกแล้วนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับกองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลยุติธรรมนะครับ COJ Podcast แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับกระผมและท่านวิโรจน์ ตุลาพันธ์ต้องขออนุญาตลาท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านสามารถรับฟัง COJ Podcast ทางสื่อออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น YouTube COJ Channel Apple Podcast SoundCloud Spotify และเว็บไซต์กองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์ แล้วมุมมองโลกกฎหมายของคุณจะเปลี่ยนไป